แบบฝึกหัด 3.5 หน้า 104 นะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ โดยใช้ข้อมูลที่กำหนด ข้อที่ 1 นะคะ เป็นข้อมูลแสดงน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง โดยในตารางนะคะ ระบุอายุ และน้ำหนักเฉลี่ยแยกเป็นหญิงและชายนะคะ โดยเริ่มที่อายุ 6 ปี 7 ปี 8 ปี 9 ปี 10 ปี 11 ปีนะคะ เราก็จะนำมาสร้างเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ ข้างบนค่ะ เป็นชื่อของแผนภูมินะคะ ซึ่งก็คือน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง ส่วนเส้นในแนวนอนนะคะ ระบุอายุ โดยเริ่มที่ 6 ปี 7 ปี 8 ปี 9 ปี 10 ปี และ 11 ปีนะคะ เส้นในแนวตั้ง ระบุน้ำหนักเฉลี่ยหน่วยเป็นกิโลกรัม โดยเริ่มที่ 0 และย่นระยะนะคะเป็น 20 25 30 35 40 45 นักเรียนจะเห็นว่าข้อมูลนะคะมีทั้งหมด 2 ข้อมูลนะคะ ซึ่งก็คือผู้หญิงและผู้ชาย ดังนั้นแผนภูมิแท่งนะคะจะมี2สีแยกเป็นหญิงและชายนะคะ โดยสีเขียวนะคะแทนด้วยน้ำหนักเฉลี่ยของหญิง สีเหลืองแทนด้วยน้ำหนักเฉลี่ยของชายนะคะ โดยผู้หญิงที่อายุ 6 ปีนะคะ จะมีน้ำหนักเฉลี่ย 24 กิโลกรัมนะคะ ผู้ชายที่มีอายุ 6 ปีน้ำหนักเฉลี่ยจะอยู่ที่ 25 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปอายุ 7 ปีนะคะ ผู้หญิงจะมีน้ำหนักเฉลี่ย 26 กิโลกรัม ผู้ชายมีน้ำหนักเฉลี่ย 28 กิโลกรัม อายุ 8 ปี ผู้หญิงมีน้ำหนักเฉลี่ย 30 กิโลกรัม ส่วนผู้ชายนะคะมีน้ำหนักเฉลี่ย 31 กิโลกรัม อายุ 9 ปี ผู้หญิงจะมีน้ำหนักเฉลี่ย 31 กิโลกรัม ผู้ชายมีน้ำหนักเฉลี่ย 33 กิโลกรัม อายุ 10 ปีนะคะ ผู้หญิงมีน้ำหนักเฉลี่ย 37 กิโลกรัม ผู้ชายมีน้ำหนักเฉลี่ย 38 กิโลกรัม อายุ 11 ปี ผู้หญิงมีน้ำหนักเฉลี่ย 42 กิโลกรัม ผู้ชายมีน้ำหนักเฉลี่ย 44 กิโลกรัม ก็จะได้เป็นแผนภูมิแท่ง แสดงน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ